ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรที่มีสาระเลย เอามีแหละ คือคลิปนี้จะมาบอกเรื่องที่หมิวทำศัลยกรรมมานะคะ ก็คือคางแล้วก็ปากนะคะ ก็คือตอนนี้ยังไม่เข้าที่เลยนะคะ ก็คือต้องรอเวลาเนอะปากเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ กว่าที่ไอ้ตุ้งติ้งเนี้ยจะขึ้นไปแบบว่ามันจะขึ้นมาเนี่ย อ่ะ แล้วจะดูเป็นกระจับ อันนี้คือมันจะเป็นตุ้งติ้งแรงเพราะเราเพิ่งตัดไหมไปนะคะไม่ต้องตกใจ แล้วแบบหลายๆคนถามว่าทำไมพี่หมิวพูดไม่ชัดเลย ทำไมพี่หมิวอย่างงู้นอย่างนี้พูดแบบแปลกๆนู่นนี่นั่น เดี๋ยวให้แลค่ะ เห็นไหมคะ ในปากหมิวไหมยังไม่ละลายเลยค่ะ ไม่หานแรง ไม่หานแรงแบบแรง คือแบบว่าไม่หานแรงแดงเดี๋ยวไหมอีเดนไหมอีเฮอีห้าอีแบบว่า แผลอีฉีกข้างในคือแบบว่านี่พยายามสุดๆแล้วที่จะแหลงให้มันชัดนะคะ อยากให้ทุกคนที่แบบเข้าใจแล้วคือแบบ เออน้องหมิวพูดไม่ชัดอย่างงู้นอย่างนี้ บางคนก็เข้าใจนะคะ ว่ายังไม่เข้าที่บางคนที่แบบว่าเข้าใจอุ้ยทำไมพูดไม่ชัดเลยอย่างงู้นอย่างนี้ คือวันนี้มาชี้แจงแถลงไขแล้วนะคะว่า ไหมยังไม่ลายทีค่ะ คือปากนี่คือ นะคะ ก็คือตอนนี้ยังมีตุ้งติ้งอยู่แล้วสักประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่งสองสามเดือนนี่คือตุ้งติ้งไอ้ตรงนี้นะคะ จะขึ้นไปแล้วคือมันจะหายไปมันจะไม่เป็นติ้งอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทำมาไม่สวยทำมาเป็นกระจับแรงกระจับห้อยถึงปากล่างก็ไม่ใช่นะคะ ก็คือเดี๋ยวมันจะหายนะคะ ก็คือเราเนี่ยพยายามที่จะนวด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 ทุกวันเลยนะคะให้แผลมันหายเร็วสมานแผลเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่สงสัยไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะว่าทำไมพูดไม่ชัด ไม่ใช่เป็นพม่านะคะ ไม่ใช่อยู่ๆให้ไปเที่ยวเดินร้องเพลงชาติอยู่ก็ไม่ใช่นะนี่ถ้าเดินผ่านตำรวจตำรวจวักให้เรียกร้องเพลงชาติกูร้องถูกกันแต่ว่ากูแหลงไม่ชัดเท่านั้นเอง หมอยังไม่ลายคุณหมอเดี๋ยวเอาใบรับรองแพทย์ได้เลยอะไรปะนั้น คุณตำรวจอย่ามาเที่ยววักกูนะกูวิ่งยิกกูเยี่ยวแตกแล้วไม่ใช่ว่าเออหากูเป็นพม่า นะคะนี่ ใกล้ๆนะคะก็คือที่อยู่ทำศัลยกรรมมาทั้งหมดก็คือใบหน้าอยู่มีคางแล้วก็ปากแล้วก็จมูกนะคะแค่สามอย่างเท่านั้นตาไม่ได้ทำนะคะทำแค่ทำตรงนี้อย่างเดียวนะคะหน้าเปลี่ยนเลยนะคะ ไม่ต้องสงสัยคลิปนี้มาบอกล้วนๆว่าทำไมแหลงไม่ชัดนะคะและพยายามที่จะแหลงให้ชัดแล้วโอเคบาย เดี๋ยวใจนะว่ากูศัลยกรรมอะทำปากทำคางทำจมูกทำไปหมดเสียงว่าถ้าแบบว่าธรรมชาติและอยู่แบบมึงอะกูขอทำดีกว่าแหละหน้าซามเดินในรถสิบล้อเหยียบนั่นชาติอุบาทว่าเพื่อนศัลยกรรมไม่เคยทำให้พ่อใครตายไหมตังก็ตังกูตัวก็ตัวกูหน้าก็หน้ากูอย่าเสือกที่ปากกูเป็นแบบเนี้ยไม่ต้องตกใจทำปากมาไม่ก็ยังไม่ได้ตัดทีเพื่อกูทำนี่คางก็ทำหายกูตัดไม่ก็นะกูได้ชิพายแม่ทีโมชิวาเพื่อนเนี่ยหน้าแรงของคางคกเอากับหน้าฝนนั่นหน้าธรรมชาติมันมุ่งกูตายเหลือเกินไม่ว่าหาอยู่ไอ้เพื่อนแฉง ผู้ชายที่คุยกับผู้หญิงหลายคน คือมึงเท่เหรอคิดว่ามึงเป็นเซเลบนะเด้หรืออะไรคุยเยอะมันดีตรงไหนวะ มึงสุข แต่คนอื่นทุกข์อะไม่เหนื่อยวะ พูดเรื่องเดิมซ้ำๆ บอกแบบเดียวกันหลาย ๆ คนน่ะ แต่ละวันสับรางไม่ทันนะมึง ใจเขาใจเราเว้ย ถ้าอยากเจอคนจริงใจอะคุณต้องให้ใจเขาก่อน คุยคนเดียวรักคนเดียว คุณก็จะเจอรักดีๆเว้ย แต่ถ้ายังไม่รู้จักคำว่าพอ สักวันคุณจะไม่เหลือใครเลยสักคน คิดดูนะ ร่มคันหนึ่งอะอยู่กันสามคนไม่ได้เว้ย ต้องมีสักคนที่เปียกแล้วเดินออกไป ถ้าหล่อแล้วเจ้าชู้อะกูถือว่าไม่หล่อ หมดไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าออกให้ก่อนนะ ไม่พกตั้งทุกที่เลย อืม กูควักยา อืม กูมีแบงค์พัน อืม แบงค์ห้าร้อยคอยเตะแล้วตามมึงเออเจ๊เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวกูเอาไงเดี๋ยวกูให้อ๋อไปก้อนตายเดี๋ยวเจ๊กูให้นี่ และแล้วมันก็ทำลืมเว้ย คือแบบอาจจะตังแบบไม่เยอะอย่างเงี้ยสิบบาทยี่สิบบาททำลืมอ่ะสมเข้าเข้าหลาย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 ทีแบบนี้ มันก็หลายตังเหมือนจะไปทวงก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ยืมถ้าแต่บอกว่าออกให้ก่อนนะ สักวันเนี่ยกูจะพกตังทอนแล้วกูบอกว่าเอามากูมีทอน จะได้ต้องมีข้ออ้างคำว่า อืมใบพันอืมใบห้าร้อยแล้วคำว่าควักยากอะมันไม่ได้ยากหรอกถ้ามึงจะควักอะแล้วไอ้คนที่ถือเป้าตังอยู่ก็เสียโม่แหละควักคล่อง